มีแต่ของใหญ่ๆค่ะนี่
นี่ก็ใหญ่ค่ะ
บักม่วงดิบักม่วงค่ะหน่วยใหญ่ใหญ่
โอ้ยโชค
คือสิแม่นพันธุ์บักม่วงอันที่ว่าอยู่นายายศรีนะ
ไม่โชคอันนั้นกันไง
ฝรั่ง ฝรั่งตกตึกบ่แม่นตกอันนั้นสิบ่แม่นแบบนี้ใหญ่อีหลีค่ะคุณน่ะ
โอ้ฝรั่งตกตึก อันอันนี้ก็กล้วยใหญ่ค่ะ
อันนี้กล้วย
บ่รู้ซื้อค่ะ ซื้อมานอนละร้อยห้าสิบมาปลูกไว้นะ
เนี่ยเจ้กล้วยหน่วยบักใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เอามาจากทุ่งนาน้องวลินหรือว่าสวนมหัศจรรย์น้องวลินค่ะเพิ่นมีสุอยาง
อยากเห็นสุดแรก
มันนั่นสุกเหลืองดีๆเนาะ
จ้าเครือมันหักบ่ทันได้เต็มที่เด้นะ
เบิ่งรองเท้าดูพ่อบ่ได้เอารองเท้า
หวานดี
หวานหอมบ่
นี่ให้
หอม
จอจอ
หอมหอม
ไปซื้อนอมา นอละร้อยห้าสิบ
เนี่ย
จ้างานเกษตร เพิ่งก็ได้ตกลูกอะไรอันอันอันหอมอันนึงหันขาแบกแล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้หักล่ม
หอม
หักล่มเมียบเอ็ดเลดอยู่เขาคือสิแบกบ่ไหววะ
อันนี้พันอันนี้พันยังนะโอเค
บ่ฮู้
อืม
เขามาแต่บ้านโคก
มันใหญ่ดิเบิ่งเทียบกันดีกว่า
ฝรั่งตกตึกเขาเรียกนะ
จิแม่นอยู่เนาะ
จะจะเขียนใส่กระบอกม่วงได้เยอะกว่า
ว่า แขนคน
ฮ่า
อืมบิดลงแล้วก็บิดกล้วยกันซื่อๆนะบิดใส่กันซื่อๆนะ
อันนี้ก็หอมหอมค่ะ
อ่ะกินลุย
เพียงแต่ว่าบิดลงบ่จะบิดขึ้นบิดขึ้นนั่น
โอ้ยลืมยังล่ะ
รอยมันซะ
อันนักโกไปไอ้แม่หอมยังหอมกล้วยเส้น
คือใส่เสื้อสองตัว
ถ้าบิดขึ้นที่ร้อยมันซะ
เดี๋ยวฉันจะไปใส่อยู่
ตัวดำกับอันตัวนี้ก็มัดขึ้นนี่
ละนี่
อ่ะฮะ
ตัวดำก็ปล่อยให้มันเห็นสองตัวหั่นเด้อ
เออ เย่ โอเคค่ะ
หอมหอมค่ะ